มื้อนี้สาวหวึ่งสิพามาเฮ็ดอัน อันหยังนะใส่ ใส่แอนก๋วยเตี๋ยวลุยสวนจ้ะ มาเบิ่งกันเลยจ้า เอาใส่น้ำมันก่อนเนาะตั้งค่ะ นี่จ้ะ เป็นแบบนี้ สิมีอัน อีหยังนะเห็ดเห็ดหอมหั่นจ้ะ อันนี้แครอท แล้วก็หมูสับเนาะจ้ะ เฮ็ดง่ายๆจ้ะแต่ว่าแซ่บ เอาหมูสับลงไปเลย โอเคจ้าแล้วก็ตามด้วย เห็ดหอมเนาะจ้ะ เห็ดหอมแครอทใส่ลงไปเลย มื้อนี้อันแครอทเป็นแบบว่าปั่นจ้ะเพราะว่า อันสาวหวึ่งบ่ค่อยมีเวลาเนาะจ้ะ ปกติสิหั่นเป็นแบบลูกเต๋ามื้อนี้ปั่น อาจสิแบบว่าละเอียดไปนิดนึง อืม ใส่ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนหอมอ่ะหอมคักๆเลยอ่ะ บีบีให้หมูสับมันแตกๆนั่นนะจ๊ะ อันนี้ก็สิตัวใหญ่แต่ตัก อืม ใส่น้ำตาลนั่นแล้วจ้ะกาว อือหือ ใส่ซีอิ๊วขาว ผงรสดี ผัดให้มันแห้งเลยจ้ะ อืม หอมบัดคักๆเลยอะเคลียร์ไฟจักหน่อยก่อน ให้มันแห้งๆเนาะ แบบว่าผัดให้มันแห้งๆเลยจ้ะ ตอนนี้อาจสิสั่นๆแน่เนาะจ้ะ อัน เพราะว่า อีกมือหนึ่งถือโทรศัพท์ ขอบคุณหลายๆจ้ะที่เขามาติดตามรับชมจังได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้สาวหวึ่งในด้วยจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า